สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจารุณีจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องสระเอือและสระเอียมีตัวสะกด คุณครูขอทบทวนสระเอือนะคะ การเขียนสระเอือนั้นต้องประกอบไปด้วย a อือ อ ซึ่งสระเอือนั้นเป็นสระผสม เรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ หัดอ่านคำที่ประสมสระเอือมีตัวสะกด รอ เอือ นอ เรือน บ้านเรือน ดอ เอือ นอ เดือน ดาวเดือน ชอ เอือ กอ เชือก เชือกฟาง ผอ เอือ กอ เผือก หัวเผือก ดอ เอือ ดอ เดือด น้ำเดือด ตอ เอือ นอ เตือน ตักเตือน ต่อไปค่ะ หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาว เด็กๆเห็นดาวสามดวงที่อยู่ข้างล่างไหมคะ นักเรียนอ่านตามครูแล้วนักเรียนก็ฝึกอ่านให้คล่อง เมื่ออ่านคล่องแล้ว นักเรียนก็มาดูว่านักเรียนน่ะอยากให้ตัวเองน่ะได้ดาวกี่ดวง นักเรียนก็ระบายสีที่ดาวนะคะ ดาวมีทั้งหมดสามดวงนะคะ อ่าพร้อมค่ะ อ่านตามครูนะคะ บนเรือน เดือนนี้ เกือกม้า เผือกต้ม เกือบไป สะเทือน เลือกทำ เตือนใจ ฝึกอ่านเองค่ะ ฝึกอ่านเองนะคะ ถ้าเสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายสีที่ดาวว่าตัวเองควรจะได้ดาวกี่ดวง ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านตามครูนะคะ เติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพ เติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพ ดูข้อหนึ่ง กาต้มน้ำร้อนมันเดือด เราเรียกว่าอะไรคะ ดูสิคะ น้ำเดือดค่ะ น้ำเดือด คำไหนอ่านว่าน้ำเดือด เขียนลงไป เสร็จยังคะ ข้อสอง อะไรเอ่ยภาพนี้ เหมือนกับ ที่ภาพนี้เหมือนกับคำไหนที่เราดูค่ะที่เราอ่านมาแล้ว อ่าเก่งมาก หัวเผือก หัวเผือก เขียนได้ยังเสร็จยังคะ ต่อไป มี ดาวกับ เดือน คำไหนอ่านว่าดาวเดือน เสร็จยังคะ อ่าเก่งมากและข้อสี่ ข้อสี่ก็คือ น่าจะเป็นคำว่า อ่าถูกต้องบ้านเรือน โดยดูจากคำที่ ฝึกอ่านไปแล้วดูจากภาพนะคะ ต่อไปค่ะ คำสั่งคือเขียนคำใหม่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วหัดอ่าน A E ย A E ยอ่านว่าเอีย คำที่ผสมสระเอียมีตัวสะกด สระเอียเป็นสระเสียงยาวประกอบไปด้วย สระเอ สระอีและ ยอ นะคะ เด็กๆลองค่ะลองอ่านตามครูนะคะ งอเอียบอเงียบ ต่อไปค่ะเขียนเลยนะคะ เอาพยัญชนะ ตัวหน้าเอาพยัญชนะใส่ตรงกลางนะคะรอเอียบอ เรียบ ตอเอียงอเตียง เสร็จยังคะ สอเอีย งอเสียง ขอเอียนอเขียน ทอเอียนอเทียน ซอเอีย นอเซียน ต่อไปค่ะเสร็จยังคะเด็กๆเสร็จยังคะสระเอียมีตัวสะกด ต่อไป สระเอือ สระเอือมีตัวสะกด นำพยัญชนะ ที่ตัวหน้าที่เราออกเสียงนะคะ ใส่ตรงกลางเอามาเขียนใส่ตรงกลางที่เป็นช่องว่างของสระเอือตัวนี้นะคะ เรียนดูค่ะ ดอเอือ นอเดือน ตอเอือนอเตือน อ่านแล้วเขียนตามครูไปเลยนะคะ มอเอืองอเมือง เสร็จยังคะ ชอเอือกอ เชือก ลอเอือกอ เลือก กอเอือบอเกือบ ยอเอือนอ เยือน พยัญชนะจะอยู่ตรงกลางสระนะคะ เรียบร้อยยังคะเรียบร้อยยัง อ่าถ้าเสร็จแล้ว เรา มาต่อกันอีกเลยได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนวงกลม ล้อมรอบคำที่ตรงกับภาพ วงกลม ล้อมรอบคำที่ตรงกับภาพนะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนภาพนี้คืออะไรคะ เตียงใช่แล้วคำไหนอ่านว่าเตียง สะกดค่ะตอเอียงอเตียงสอเอียงอเสียงเราจะวงคำไหนคะ คำแรกเลยคำนี้คำที่มีต่อเต่า เป็นตัว เป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลางนะคะเป็นพยัญชนะต้น ต่อไป เด็กสองคนทำอะไรกัน นะอ่านตามค่ะรอเอียงอเรียง อเอียงอเอียง วงคำไหนคะ เอียง ต่อไปข้อสาม อ่านตามครูค่ะทอเอียนอเทียน ขอเอียนอเขียนนักเรียนว่าภาพนี้น่าจะคืออะไร เก่งมาก วงกลมไปที่เทียนนะคะ ต่อไป ดูจากภาพมันคืออะไรเนี่ย อ่านตามครูค่ะลอเอือกอเลือก ชอเอือกอเชือก วงกลมวงคำไหนคะ อ่าเก่งมาก ต่อไป ดูจากภาพ มันคืออะไรเอ่ย มันคือกอเอือกอเกือก หรือมันคือผอเอือกอเผือก คำไหนคะวงเลยค่ะมันคือ เกือกไหมหรือเผือก ต่อไป ข้อหก นี่ภาพนี้มาอีกแล้ว อ่านตามครูค่ะดอเอือดอเดือด ลอเอือดอเลือดมันเดือดหรือมันเป็นเลือด อ่ามันคือ การเดือดวงกลมไปที่คำว่าเดือดนะคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ เด็กๆหัดอ่านนะคะ หัดอ่านหน้า เจ็ดสิบหก แล้วก็คัดลายมือในช่องที่เขากำหนดไว้ให้นะคะ อ่านตามครูก่อนค่ะ อเอียงอ เอียง ตอเอียงอ เตียง ชอเอือกอ เชือก ลอเอือกอ เลือก วอโองอวง วอเอียนอเวียน อ่านว่า วงเวียน ทอเอียนอเทียน ขอไอไข อ่านว่าเทียนไข ลออำลำ อเอียงอเอียง อ่านว่าลำเอียง ตอเอียงอเตียง นออนอนอน อ่านว่า เตียงนอน ดออึงอดึง ชอเอือกอเชือก อ่านว่าดึงเชือก ลอเอือกอเลือก ตออะงอตังไม่โทตั้ง อ่านว่า เลือกตั้ง เด็กๆฝึกอ่านให้คล่องนะคะ อ่านอีกรอบหนึ่งก็ได้ อ่านเป็นคำนะคะ เอียง เตียง เชือก เลือก วงเวียน เทียนไข ลำเอียง เตียงนอน ดึงเชือก เลือกตั้ง อ่า เรามาคัดลายมือสวยๆนะคะ คัดลายมือสวยๆ โดยหัวกลม หลังโค้ง พยายามรักษาความสะอาดนะคะ ดูดีๆ เขียนไปด้วยสะกดไปด้วยนะคะ เด็กๆ เขียนทุกคำสะกดทุกคำนะคะ พยายามอย่าให้มีรอยลบขีดค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเลือกข้อความที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพ เติมให้ตรงกับภาพนะคะ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ ส่งเชือกลงมาสิ ดูสิเซียนเหาะมา น้ำเดือดแล้วนะ จะเลือกคู่ไหนดีคะ อ่าเด็กๆเด็กๆมาดูค่ะ ภาพที่หนึ่ง อะไรเอ่ยนักเรียนคิดว่าเขาทำอะไรอยู่คะ อ่าเขาเลือก รองเท้า นักเรียนจะ ใช้ข้อความไหนคะ อืมเก่งมาก จะเลือกคู่ไหนดีคะขีดค่าและนำลงมาเขียนเติมลงในข้อหนึ่งเลยค่ะ เติมลงนะคะ ต่อไปข้อสอง อะไรคะเนี่ย เด็กคนนี้วิ่งมาตกใจใหญ่เลยเห็นอะไร น้ำเดือดเพราะฉะนั้นอันไหนอ่านว่า นะมีข้อความว่าน้ำเดือดแล้วนะเรียนเอามาเติมลงตรงนี้เลยค่ะใต้ภาพ เสร็จยังคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามอะไรเนี่ยมีชาย นี่มีผู้ชายสองคนเขาส่งอะไรมา ใช่แล้วส่งเชือกลงมาสินักเรียนก็เอาคำนี้มาเติมเลย ส่งเชือกลงมาสิ และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะคะ นะ อืมตัวนี้เลยค่ะดูสิเซียนเหาะมานะเหลือคำเดียวเหลือข้อความเดียวนักเรียนก็มาเติมลงในข้อสุดท้ายเลย เสร็จหรือยังคะ อ่าสวยงามเขียนให้สวยงามนะคะ ดีมากฝึกอ่านให้คล่องฝึกอ่านให้คล่องนะคะและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ